I have these lucid dreams where I can't move a thing.
สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูเจี๊ยบสุธาสินีกลิ่นจิ๋วในบทเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการหาค่าตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์การบวกและการลบ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นักเรียนพร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามครูเจี๊ยบไปเลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เราจะมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง อธิบายความสัมพันธ์ของการบวกและการลบได้ สอง ก็คือแสดงวิธีการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า โดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบได้ สาม คือหาจำนวนที่ไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ และ สี่ นะคะ คือหาจำนวนที่ไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การลบได้ค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะหาตัวที่ไม่ทราบค่าหรือตัวที่หายไปนะคะ เราจะต้องมารู้จากความสัมพันธ์ของการบวกกับการลบก่อนนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนการเขียนในรูปแบบการบวกกันก่อนนะคะ ตัวอย่างเช่น แปด บวก ห้า เท่ากับ สิบสาม สิบห้า บวก สี่ เท่ากับ สิบเก้า ยี่สิบสี่ บวก สิบสอง เท่ากับ สามสิบหก ค่ะ ตัวเลขในกรอบสีแดงนะคะ เราเรียกว่าตัวตั้งค่ะ ตัวเลขในกรอบสีฟ้าเราเรียกว่าตัวบวก ส่วนตัวเลขในกรอบสีเขียวนะคะ เราเรียกว่าผลบวกค่ะ ต่อไปมาดูการเขียนในรูปแบบการลบบ้างนะคะ อ่า ตัวอย่างเช่น แปด ลบ ห้า เท่ากับ สาม สิบห้า ลบ สี่ เท่ากับ สิบเอ็ด และ ยี่สิบสี่ ลบ สิบสอง เท่ากับ สิบสอง ค่ะ ตัวเลขในกรอบสีแดงนะคะ เราก็เรียกว่าตัวตั้งค่ะ ส่วนตัวเลขในกรอบสีฟ้านะคะ เมื่อเขียนอยู่ในรูปของการลบ เราจะเรียกว่าตัวลบค่ะ ตัวเลขในกรอบสีเขียวนะคะ เราจะเรียกว่า ผลลบค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูความสัมพันธ์การบวกและการลบกันเลยนะคะ คุณครูมีตัวอย่างประโยคสัญลักษณ์มาให้นักเรียนดูค่ะ ห้าสิบ ลบ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบ ห้าสิบ ตัวนี้เรียกว่าตัวตั้ง ยี่สิบ คือ ตัวลบ และ สามสิบ คือผลลบ อ่ะ อีกตัวอย่างนะคะ สามสิบ บวก ยี่สิบ เท่ากับ ห้าสิบ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าประโยคสัญลักษณ์ สอง ตัวอย่างนี้ สอง ข้อนี้นะคะ มีความสัมพันธ์กันอย่างไร ใช่ค่ะ เขามีความสัมพันธ์กันนะคะ ก็คือ สามสิบ นี้คือเป็นผลลบนะคะนำมาบวกกับตัวลบ ก็จะเท่ากับตัวตั้งของประโยคสัญลักษณ์ที่หนึ่งค่ะ ต่อไปมาดู ประโยคสัญลักษณ์ตัวที่สามเลยนะคะ ห้าสิบ ลบ สามสิบ เท่ากับ ยี่สิบ ห้าสิบ ตัวนี้ก็คือตัวตั้ง สามสิบ ก็คือผลลบ ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบ ก็คือ ตัวลบนะคะ เพราะฉะนั้น ประโยคสัญลักษณ์ทั้งสามข้อนี้นะคะ เขามีความสัมพันธ์กันแบบ ความสัมพันธ์การบวกและการลบต่อกันค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจความสัมพันธ์การบวกและการลบแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้มองเห็นภาพการหาค่าตัวแปร หรือว่าตัวที่ไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์กันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะคุณครูมีสถานการณ์มาให้เด็กๆช่วยคิดค่ะ จากเงื่อนไขครูมีแท่งไม้ทั้งหมด สิบหก แท่ง เป็นแท่งสีแดง เจ็ด แท่ง อยากทราบว่าคุณครูมีแท่งไม้สีฟ้าอยู่กี่แท่ง วิธีง่ายๆเลยก็คือเด็กๆก็จะต้องช่วยกันจัดหมวดหมู่แท่งไม้สีแดงและแท่งไม้สีฟ้า ออกนะคะ จัดหมวดหมู่ หลังจากนั้นก็จะนับ แท่งไม้ สีแดงกับสีฟ้าเราก็จะทราบคำตอบเลย แต่ถ้าเราต้องการเขียนให้อยู่ในรูปของคณิตศาสตร์เราจะทำได้อย่างไรนะคะ จากเงื่อนไขก็คือแท่งไม้สีแดงมีทั้งหมดเจ็ดแท่งและแท่งไม้ทั้งหมดมีทั้งหมด สิบหก แท่ง เราก็จะเขียนให้อยู่ในรูปการบวกได้โดยวิธีนี้ค่ะ นำแท่งไม้สีแดงคือเจ็ด บวกกับแท่งไม้สีฟ้า แท่งไม้สีฟ้าในที่นี้เรายังไม่รู้ว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่ ก็คือเราต้องแทนด้วยสัญลักษณ์นะคะ ก็คือตัวที่ไม่ทราบค่า แล้วเท่ากับ แท่งไม้ทั้งหมด คือสิบหกนะคะ สิบหกแท่ง จากประโยคสัญลักษณ์การบวกนี้นะคะเราจะหาคำตอบตัวที่ไม่ทราบค่าเราจะแทนด้วยสัญลักษณ์กล้วยนี้นะคะเราจะต้องใช้ ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเข้ามาช่วยนะคะ ก็คือจำนวนทั้งหมดนำจำนวนทั้งหมดคือสิบหกนะคะ ไปลบ ไปลบกับ แท่งไม้สีแดงคือเจ็ด ก็จะได้เท่ากับ เก้า นะคะ สิบหกลบเจ็ดเท่ากับเก้า แสดงว่าตัวที่ไม่ทราบค่าของเราแทนด้วยแท่งไม้สีฟ้า เพราะฉะนั้นแท่งไม้สีฟ้าก็เท่ากับเก้านั่นเองค่ะ
มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ชั่งกระเป๋าหนังสืออ่านน้ำหนักได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ถ้าหนังสือหนัก แปดร้อยห้าสิบ กรัม กระเป๋าจะหนักกี่กรัม มาดูวิธีคิดกันเลยค่ะ ถ้าหนังสือหนัก แปดร้อยห้าสิบ กรัม กระเป๋ากับหนังสือหนักรวมกัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กรัม ตัวนี้นะคะเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ เพราะฉะนั้นจากโจทย์นี้เราจะต้องนำไปเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์นะคะ เพื่อที่จะหาตัวไม่ทราบค่า ตัวไม่ทราบค่าของเราก็คือกระเป๋าจะหนักกี่กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือ แปดร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นน้ำหนักของหนังสืออย่างเดียวนะคะ ไปรวมนะคะ ก็คือใช้เครื่องหมายบวกกับ น้ำหนักของกระเป๋า ก็คือตัวที่ไม่ทราบค่า แล้วจะเท่ากับน้ำหนักรวมทั้งหมดก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่ได้คือ แปดร้อยห้าสิบ บวกช่องว่าง เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ ตัวที่เราต้องการหาคือตัวที่ไม่ทราบค่า ซึ่งก็คือเป็นตัวบวกในประโยคสัญลักษณ์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะหาคำตอบเนี่ยเราต้องใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ เราก็จะหาได้โดยนะคะนำผลบวกนะคะ ไปลบกับตัวตั้งก็จะได้ตัวบวกค่ะ มาดูกันค่ะ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไปลบกับ แปดร้อยห้าสิบ นะคะ ก็จะได้ สี่ร้อย ดังนั้น แปดร้อยห้าสิบ บวก สี่ร้อย เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นนะคะ กระเป๋าเนี่ยจะมีน้ำหนัก สี่ร้อย กรัมนั่นเองค่ะค่ะ คุณครูก็มีตัวอย่างนะคะ มาให้นักเรียนได้ช่วยคุณครูคิดนะคะ ตัวอย่างทั้งหมดมี สี่ ข้อนะคะ คุณครูจะอธิบายนะคะ ตัวอย่างแต่ละข้อ แล้วเราค่อยไปดูวิธีการคิดหาคำตอบกันค่ะ อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ แปดสิบ บวกช่องว่างเท่ากับ เก้าสิบเก้า จากประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้นะคะ ตัวที่ไม่ทราบค่าก็คือตัวบวกในประโยคสัญลักษณ์ใช่ไหมคะ อย่างตัวอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนกับตัวอย่างที่คุณครูเคยได้อธิบายที่ผ่านๆมาแล้วนะคะ นักเรียนลองช่วยคุณครูคิดดูสิคะว่าคำตอบข้อนี้จะได้เท่าไหร่ค่ะ ติ๊กตอก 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 อ่า เก่งมากค่ะ นักเรียนได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ อ่า ก็คือ สิบเก้า นั่นเองค่ะ ใครตอบถูกเอาหัวใจไปเล ยนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูตัวอย่างข้อที่สองนะคะ ตัวอย่างข้อที่สองก็คือช่องว่างบวกห้าสิบสี่เท่ากับหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ จากประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้นะคะ ตัวที่ไม่ทราบค่านะคะ ก็คือตัวตั้งในประโยคสัญลักษณ์นะคะ ต่อไปข้อสามค่ะ ตัวที่ไม่ทราบค่าลบด้วยสามสิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ตัวที่ไม่ทราบค่าในข้อนี้ก็คือเป็นตัวตั้งแต่อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ ต่อไปมาดูข้อสี่ค่ะ สองร้อยยี่สิบห้า ลบด้วยช่องว่างเท่ากับเก้าสิบหก ตัวที่ไม่ทราบค่าของประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือจะเป็นตัวลบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ไปดูว่าวิธีคิดของแต่ละข้อเพื่อหาคำตอบเนี้ยจะคิดได้อย่างไรค่ะ ตามครูไปเลยค่ะ ค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์นี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเพื่อหาคำตอบนะคะ เราต้องการหาตัวที่ไม่ทราบค่านะคะ ซึ่งก็คือเป็นตัวตั้งในประโยคสัญลักษณ์นะคะ วิธีทำก็คือนะคะ ให้นำตัวตั้งนะคะ ไปลบกับตัวบวกนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็นตัวที่ไม่ทราบค่านะคะ เราก็จะได้หนึ่งร้อยลบกับห้าสิบสี่เท่ากับสี่สิบหกค่ะ ดังนั้นนะคะ สี่สิบหกบวกห้าสิบสี่เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบหกคือคำตอบของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์ในโจทย์นี้นะคะ การตรวจคำตอบเราก็จะได้เป็น สี่สิบหกบวกห้าสิบสี่เท่ากับหนึ่งร้อยซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ค่ะมาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์นี้นะคะ ตัวที่ไม่ทราบค่าคือตัวที่เราต้องการหาคำตอบใช่ไหมคะ ก็คือตัวตั้งในประโยคสัญลักษณ์การลบนี้นะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก็คือให้นำผลลบนะคะ มาบวกกับ ตัวลบนะคะ ก็จะได้ตัวตั้ง ซึ่งก็คือตัวที่ไม่ทราบค่านะคะ ดังนั้นเราก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบบวกกับสามสิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าลบกับสามสิบห้าก็เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจึงเป็นตัวที่ไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ ตามโจทย์นี้ค่ะ ตรวจคำตอบนะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าลบด้วยสามสิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปกันเลยนะคะ สองร้อยยี่สิบห้า ลบด้วยช่องว่างเท่ากับ เก้าสิบหก จากประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้นะคะ เราต้องการหาตัวที่ไม่ทราบค่านะคะ ก็คือเป็นตัวลบในประโยคสัญลักษณ์การลบนี้นะคะ ไปดูวิธีการคิดเลยค่ะ เราก็จะนำนะคะ สองร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเป็นตัวตั้งนะคะ ไปลบกับผลลบนะคะ ก็จะได้ตัวลบค่ะ นำ สองร้อยห้าสิบห้า ลบ เก้าสิบหก ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะคะ ดังนั้น สองร้อยยี่สิบห้า ไปลบกับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เท่ากับ เก้าสิบหก นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า จึงเป็นคำตอบของตัวที่ไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นี้ค่ะ ตรวจสอบคำตอบกันนะคะ ก็จะนำ สองร้อยยี่สิบห้า ไปลบกับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ได้เท่ากับ เก้าสิบหก นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะ ค่ะ จากตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ คุณครูก็ได้สรุปเป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่ช่วยให้นักเรียนหาคำตอบได้ถูกต้องและรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ มาดูนะคะ ตัวลบหายไปในประโยคสัญลักษณ์ ตัวอย่างเช่น เก้า ลบ ช่องว่างเท่ากับ สี่ นะคะ ตัวที่เราต้องการหาคือตัวลบใช่ไหมคะ วิธีหาคำตอบก็คือนำตัวตั้งไปลบกับผลลบ ก็จะได้ตัวลบค่ะวิธีคิดง่ายๆก็คือ ถ้าเราหาตัวลบที่หายไปนะคะ เราจะต้องหาคำตอบได้โดยวิธีการลบค่ะ ต่อไปเป็นการหาตัวบวกที่หายไปนะคะ ตัวอย่างเช่น สิบ บวกช่องว่างเท่ากับ ยี่สิบสาม นะคะ วิธีหาก็คือนำผลบวกนะคะ ไปลบกับตัวตั้ง ก็จะได้ตัวบวกนะคะ เพราะฉะนั้นเทคนิคง่ายๆในการหาตัวบวกที่หายไปนะคะ ก็จะใช้วิธีการลบเหมือนเดิมค่ะ อ่ะสรุปนะคะ ถ้าเราต้องการหาตัวบวกนะคะ และก็หาตัวลบนะคะ เราก็ต้องใช้วิธีการลบค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูการหาตัวตั้งจากประโยคสัญลักษณ์การบวกกันนะคะ ตัวอย่างเช่น สี่เหลี่ยมบวกด้วย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เท่ากับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ นะคะ วิธีการหาคำตอบนะคะ ก็คือนำผลบวกนะคะ ไปลบกับตัวบวก แล้วจะเท่ากับตัวตั้งซึ่งเป็นคำตอบนะคะ วิธีง่ายๆก็คือนะคะ เราจะต้องหาคำตอบได้โดยวิธีการลบเหมือนเดิมค่ะ มาดูการหาตัวตั้งจากประโยคสัญลักษณ์การลบบ้างนะคะ ตัวอย่างเช่น สี่เหลี่ยมลบด้วย ห้าพันเก้าร้อยสามสิบ เท่ากับ หกร้อยแปดสิบห้า นะคะ วิธีหาคำตอบได้โดยนะคะนำตัวบวกนะคะ ไปบวกกับผลบวกก็จะได้เท่ากับตัวตั้งค่ะ เพราะฉะนั้นการหาตัวตั้งในประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ เราก็จะใช้วิธีการบวกนั่นเองค่ะ การหาค่าตัวตัวที่ไม่ทราบค่านะคะ ในการหาตัวตั้งจากประโยคสัญลักษณ์ที่เป็นบวกนะคะ เราจะหาได้โดยวิธีการลบค่ะ ส่วนประโยคสัญลักษณ์ที่เป็นลบนะคะ เราจะหาได้โดยวิธีการบวกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดท้ายคลิปนะคะ มาให้นักเรียนได้ฝึกลองทำกันด้วยนะคะ มีทั้งหมดสี่ข้อค่ะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะ คุณครูเชื่อว่านะคะ นักเรียนทุกคนสามารถทำได้นะคะ สู้ๆค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะคะ เด็กๆ